วงเล็บปิด Passion Record YouTube Profile 1 Microsoft Edge
หมอคอมจัดให้ EP ที่ 4 8 เดือน 8 นะครับ เรามากับ Passion Record นะครับ ต้องบอกว่าเริ่มเรื่องเกิดจากผมไปติดตามใน Facebook เจอโพสต์ของคุณวรเชษฐ์คนงามนะครับ แนะนำเพลงว่าเพลงนี้ผมทำดนตรีแล้วก็มีการ Mix Master โดยคุณพีมกีตาร์ฮีโร่แล้วก็น้องฟ้าฟ้าหรือน้องฟ้าร้องนะครับ ชื่อเพลงว่า
Navigation Landmark Clickable การติดตาม Heading Level 3 Main Landmark สำหรับคุณวิดีโอ
<laughs> ขออภัย
Clickable ติดฝน Rain Cover by F F โดย Passion Record การดู 280
ติดฝนนะครับผมซึ่งเป็นเพลง cover นะครับโดยคุณฟ้านะครับ ได้ขออนุญาตคุณวรเชษฐ์ว่าขอมาเปิดได้ไหมได้แต่ว่าต้องประสานกับในส่วนของเจ้าของช่องPassion Record ซึ่งก็ได้ทราบว่าก็เป็นเพื่อนๆผู้พิการทางสายตาหรือคนตาบอดเหมือนกันเนี่ยครับชื่อว่าคุณคิมก็ได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้วในเบื้องต้น เพลงนี้น่าฟังมากเลยแต่เป็นเพลงแบบวัยรุ่นหน่อยนะเดี๋ยวไปติดตามรับฟังกันก่อนดีกว่าสำหรับเพลงนี้ เนาะ
Speech Mode on Demand.
6 โมงแล้วเราก็ยังไม่เข้านอน อยู่คุยกันจนเช้าไม่ได้พักผ่อนฝนโปรยลงมาโปรดจงช่วยยืดเวลาเธอได้ไหม ดื่มกาแฟกับฉันอีกสักแก้วหนึ่ง อยู่อีกนิด Netflix อีกสักเรื่องหนึ่ง แค่เราสบตาอยากให้เข็มนาฬิกาเดินช้าๆ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ได้ไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซาอยู่อีกแป๊บเราค่อยลาจะได้ไหม ได้เจอเขาแล้วไม่อยากให้ไป ต่อเวลาอีกนิดคงไม่ไห กัน อยู่หลบฝนกับฉันด้วยกันทั้งวัน แค่เธอกับฉันไม่รับรู้วันเวลาหยุดมันไว้ เธอต้องไปหรือยังอยากให้ฝนนานกว่านี้จัง เธอจะเบื่อหรือยังที่ต้องใช้ชีวิตด้วยกัน อยากเจอเธอทุกวัน พอเป็นไปได้ไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ได้ไป ฝนยังไม่จางกลับไปเดี๋ยวไม่สบายอยู่ก่อนไหม ติดเธอไม่ไหว ติดฝนอยู่ด้วยกันก่อนได้ไหม ถ้าเธอไม่ว่าอะไร ฝนยังไม่ซาอยู่อีกแป๊บเราค่อยลาจะได้ไหม ติดเธอเข้าแล้วไม่อยากให้ไป
แม่อย่าเพิ่งกลับเลยนะครับฝนยังตกอยู่ อยู่ด้วยกันก่อนนะ
อยู่รอให้ฝนซาก่อนค่อยไป
ได้จ้ะ แม่ก็ เสียงน้องก็น่าฟังนะครับ ขอบคุณดนตรีเพราะๆขอบคุณการอนุญาตนะครับจากในส่วนของทั้งคุณวรเชษฐ์คุณคิมนะครับที่แบ่งปันมาซึ่งไม่ได้มีเพลงเดียวนะแต่ว่าเดี๋ยวขออนุญาตปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
Speech mode talk
กลับไปท
New off สับวงเล็บเปิด
ี่
New folder วง New folder
นี่เราก็เป็นการใช้งาน NVDA ร่วมกับ PPA ตาทิพย์นะครับผมบันทึกหน้าจอว่าคนตาบอดเราเข้าถึงและสามารถใช้งานได้นะผมมีการ บันทึกเสียงน้องเขาไว้
1.1วงเล็บเปิด n 5วงเล็บปิด dot web 1 off
น้องเขาส่งมาเป็นไฟล์ข้อความเสียงใน Messenger นะครับเดี๋ยวยังไงไปฟังกันเลยเนาะ
สวัสดีครับผมชื่อทิมนะครับปัจจุบันนี้ก็กำลังเรียนอยู่นะครับที่กรุงเทพนะครับที่ช่องของผมนะครับชื่อว่า Passion Record ครับที่ผมแล้วก็เพื่อนๆร่วมทำด้วยกันนะครับทำมาก็4 ปีแล้วว่าฝากทุกท่านนะครับเข้าไปติดตามรับฟังเพลงหรือว่ารับฟังสิ่งที่น่าสนใจจากพวกเราได้อาจจะมีให้ฟังไม่บ่อยนะครับแต่ว่าก็จะพยายามหามาให้ทุกท่านได้ฟังกันแน่นอนครับฝากติดตามฟังกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
Play
แหมแทบจะหมุนไมค์กลับมาไม่ทันเลยครับก็ขอบ
New folder วงเล็บ
คุณมากเลยนะครับ สำหรับนี่
off 2 7สตาร์ไกวงเล็บเปิด208วงเล็บเปิด 280
กลับมาที่หน้าช่องนะครับเพื่อนๆลองอาจจะพิมพ์คำว่าติดฝนเว้นวรรค Passion Record ก็ได้สะกด P A S S I O N เว้นวรรค R E C O R D นะครับก็ตอนนี้ถ้าท่านที่เป็นคนสายตาเลือนลางหรือท่านที่มองเห็นก็ผมอยู่ในช่องของ Passion Record อยู่แล้วด้วยนะครับ ผมจะไปที่โครงสร้างแบบ heading เพื่อไปที่เพลงต่อไปกัน
Clickable 5 colon mr. T Nook F T I N cover version โดย Passion Record
อันนี้เป็นคุณอะไรไอรีน cover นะครับผม ก็ลองฟังในนี้จะมีเพลงหลายๆเพลงเลยซึ่งเป็นเพื่อนๆนะครับของคุณคิมได้มีการร่วมกันส่งมาให้ทางช่อง Passion Record เนี่ยนำขึ้นนะครับจากหลากหลายศิลปินซึ่งเป็นผู้พิการทางสายตาเลยก็แหมน่าสนใจกับน้องน้องรุ่นใหม่นะครับ ลองฟังเพลงนี้ดูเนาะ
Speech mode on demand
ครับผมไปเลยครับ
Clickable button
มาไหมครับมาแล้ว
ถ้าขับรถไปไม่มีเสียงเพลง ถ้าห่มผ้าเองแล้วมันไม่หนาว ถ้าก่อนเข้านอนไม่ต้องมองดาว ถ้าหากข้าวของไม่กองอย่างนั้น ถ้าไม่เปิดรายชื่อเมนูอาหาร ถ้าไม่ผ่านมุมเดิมที่ดูหนังสือ ถ้าไม่เจอรอยเปื้อนจางๆที่ผ้าเช็ดมือ ถ้าไม่รับไม่รู้ไม่ต้องไปพบเจออะไร ถ้าฉันบังเอิญเป็นคนเดินจากไป ถ้าฉันไม่ต้องเผชิญทุกสิ่งอย่างนี้ ถ้าฉันเป็นคนไม่คิดอะไร แค่ลืมใครก็ทำได้ลง ฉันก็คงลืมเธอสักที
ถ้าหากทุกคืนไม่มีแสงไฟ ถ้าหากหัวใจแข็งเป็นก้อนหิน ถ้าสนามบินไม่มีเครื่องบิน
แม่ก็อยากจะเปิดให้นานๆกว่านี้ นะครับ
Speech mode talk
แต่ว่าเรามีเวลาให้เพื่อนๆถ้าอยากที่จะฟังแบบเต็มๆเลยก็ YouTube นะครับ Passion Record ได้เลย ซึ่งมีอีกหลากหลายบทเพลง
No F heading
อ้าวตายแล้วครับผมเพื่อนๆ
Des วงเล็บเปิด 280วงเล็บเปิด
อ๋อยังอยู่นะครับ
286 Clickable ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจ
นึกว่าหลุดนะครับผมคือเวลาเรา อย่างผมเนี่ยเวลาที่จะเข้าใช้งานหน้าเว็บ YouTube ด้วย Google Chrome หรือ Edge เนี่ยผมชอบใช้ Shift Enter ที่จะเข้าเปิดลิงก์เข้าไปหรือเปิดคลิปวิดีโอคลิปใหม่นะครับ แต่ถ้า แล้วเวลาจะปิดเนี่ยผมก็ชอบกด Alternate F4 ซึ่งมันจะเป็นการปิดหน้าต่าง Windows นั้นไปเลย แต่ถ้าเราใช้การกด Enter เนี่ยเราจะต้องใช้การ back นะครับ คือการกด Alternate ลูกศรซ้าย เอ๊ะ หมอคอมจัดให้มีการแนะนำวิธีการ IT ด้วยเหรอ โอ้พอดีกว่าครับ ไปฟังเพลงต่อไปดีกว่าเนาะ
Clickable 5 colon MR Clickable ไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจลิซ่า FTF F 5 cover version โดย
อันนี้ก็เป็นคุณฟ้าฟ้า cover อีกเพลงหนึ่งอาจจะแต่ว่าเดี๋ยวเราลองมีท่านอื่นอีกไหมครับ
Clickable ลองฟังแด The King cover version โดย Passion Record
นี่เป็นคุณเดอะคิมนะครับ ลองฟังแล ลองไปฟังแลดูไหมครับนะยังไงก็ลองฟังกันดูเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาต
Speech Mode on Demand
ไปฟังกันเลยครับ ครับ
อยากบอกทุกความรู้สึก ที่มี แต่ก็กลัวไม่เป็นดังหวัง แอบชอบเธอ แอบมองเธอมาตั้งนาน แต่ติดตรงที่ไม่หาแรงออกไป รู้สึก เหมือนมีอะไรแปลกๆเธอลองเดินเข้ามาแค่ได้ยินอะไรบ้างไหม เสียงที่เธอได้ยินนี้คือเสียงหัวใจฉันคนนี้ที่มันดังมันเชื่อเธอรักข้างในที่มีมันล้นปี ลองฟังและน้องหา เอาหูมาแนบที่ใจฉันและสองเราสบตากันบอกฉันสิว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกันในตอนนี้โลกทั้งใบของฉัน มันมีแค่เธอนะรู้ไหม ลองให้โอกาสฉันสัญญาเธอจะไม่เสียใจด้วยเกียรติของผู้ชายคนนี้
น้องๆแต่ละคนสุดๆไปเลยนะครับเพื่อนๆเนาะแม่ ตัดจบ <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะไปเพลงต่อไปกันเนาะ
Speech mode talk
ครับผม
H off off
เนี่ย
Start off off
เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นถ้าเกิดอาการแบบนี้เกิดอะไรขึ้นครับเพื่อนๆผมไปกด
Des
enter ครับ อันนี้มุกหรือเรื่องจริงเรื่องจริงครับ พอไปกด enter แล้วเมื่อกี้ปิดเพลงผมกด alternate F4 หน้าต่างของ YouTube ปิดไปผมต้องกด alternate ลูกศรซ้ายนะเป็นคำสั่ง backward นะครับก็คือย้อนกลับ ตรงนี้ก็ ต้องเข้าMicrosoft Edge ใหม่สิครับ
DPC 1 off M Media Human M Media M Microsoft Edge เปิดหน้าต่างใหม่
ก็ ผมพอดีผมก๊อปลิงก์ตัวนั้นไว้แล้วล่ะครับ
HTTP กำลังโหลดเพจ
วางไปเลยครับ ผมก็วางลิงก์ของ Passion Record
การโหลดเสร็จสมบูรณ์ Clickable Dialog
มาแล้วนะครับพบ
Main Landmark สับวิดีโอลิงคลิกแคปคลิกแคปคลิกคลิกแคปไม่อยู่ในชีวิตแต่อยู่ในหัวใจลิซ่า
แล้วก็ไปที่เพลง
F T คลิกแคปคลิกแคปใจสมใจ F ฟาฟา cover version โดย Passion Record กับ
อ๋อน้องฟ้าจะมีเพลงหลายเพลงเลยนะครับในช่องของ Passion Record เนี่ยน่าฟังหลายๆเพลงผมก็ฟังหลายเพลงแล้วอย่างเพลงนี้ก็น่าสนใจ
Clickable ให้เธอนัชชา F F Audio version โดย Passion Record การดู5
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเพลงนะไปฟังนิดนึงไหมคราวนี้ผมจะไม่ได้ปิด NVDA นะครับ
เปิดหน้าต่างยาวฟุตดอทการโหลด
ปึ๊บ
ยังจำได้ไหม วันนั้นที่เราหายใจ ท้องฟ้าดูสดใสหายมืดมน ยังคงจำได้นะ
Notify
ว่าเราสองคนเคยไปหลบฝนด้วยกัน และในวันนี้ ฉันก็รู้ดี ว่ารักของเรามันเกินกว่านิยาม เธออยู่ในนั้น อยู่ในใจฉัน ทุก
วงเล็บเปิด
โอ้โหก็ ลืมเปิดไมค์ท่านผู้ฟัง ดีเจหมอคอมไม่ค่อยได้เป็นดีเจลืมเปิดไมค์แล้วพูดไปเมื่อกี้ตอนปิดแล้วพูดไป เหมือนเป็นเพลงนี้ต่อจากเพลงติดฝนป่ะเพราะเขาว่าถามว่า เราติดฝนด้วยกันยังจำได้ไหมน้องเขาร้องน่ารักทุกๆเพลงเลยนะครับเพื่อนๆครับผมอ่ะ มีอีกหลายศิลปินเลย
Clickable รักแรกนั้นทานั้น cover by The Kim โดย Passion Record การ
อันนี้ก็คุณเดอะคิมน้องคิมก็ร้องอีกท่านนึงร้องอีกเพลงหนึ่ง
Clickable ลืมได้แล้ว The Kim cover version โดย Passion Record
นี่ก็เป็นน้องคิมเช่นเดียวกันมีหลายเพลงเลยเนาะ
Clickable ตัวแฟนได้จังไดปอทินากร cover version
มีตัวนี่อีกศิลปินหนึ่งเนาะคุณปอธินกรเดี๋ยวเราลองไปฟังคราวนี้ปิดนี่ดีกว่า
Speech mode on demand
ลองไปฟังกันเลยเนาะ
Clickable button
ก็ผมใช้ Speed on Demand มาละเชิญรับฟังกันเลยครับ
อ้ายมานั่งเฝ้า ย้อนใจเหงาเหงาแอบหัก คบไปสักพัก เจ้าบอกว่าเจ้า จากความจริง หาว่ามาจีบฟรีทั้งที่มีแฟนแอบแอบอิง เอาความเนียนความนิ่ง มากลิ้งมากโลกโลกกัน ซื้อของมาให้ ข้อความหวานหวานส่งหา เลิกงานแวะมา ได้ยังก็มา แบ่งปัน ไผว่าไอ้มีแฟนแล้วบ่ได้มาแซวตัวไปวันวัน มาอยู่กับน้องนานนานหรือเจ้ารำคาญอายหรือไร ตัวแฟนได้จังได้ ไผสิลอยมาได้ทุกวันเฮาแทบสิตัวติดกันอายสิมีคนทางบ้านจังได้ เจ้ารำคาญอายแม่นบ่ หรือเจ้าบ่เคยมีใจ เจ้าบ่ต้องรู้ตนอายบ่ฮักก็บอกกันเด้อบอกอายมาเถอะ หยุดใจสิบ่ไป ต่อ คันน้องว่าพอสิบอกใจ
แม่ประมาณนี้นะครับ แม่ก็น่าสนใจหลายๆ ท่านนะครับผมที่เป็นบทเพลงจาก
Speech mode talk
Passion Record เนาะ ตอนนี้
Desktop list วงเล็บวงเล็บเปิด clickable ยินดี off dot มาตาดา the Kim F T F ฟา cover
โอ้มีมาตาลาดาด้วย The Kim ร้องนะครับผม น่าสนใจเพลงนี้ขอลองเปิดนะครับผมให้เพื่อนๆฟังสักหน่อยหนึ่งเหมือน กัน
Speech mode on demand
แต่ไม่ได้ทั้งเพลงนะครับเหมือนเดิมไปฟังกันเลยครับผม เกี่ยวกับมาตาลาดาเนี่ยน่ารัก
Click
พอไปดูละครเขาทั้งนั้นที่ไม่มีบริการเสียงบรรยายภาพนะผมยังรู้สึกอินกับ น้องมาตากับคุณหมอเลยเนาะ ฟังกันเลยครับ
ไม่ต้องคิดถึงฉันเลย เวลาที่เธอเป็นสุขใจ จะเหงาเมื่อไรเคยบอกกันมา ไม่ต้องมีฉันเลย ถ้าตรงนั้นเธอสบายใจ จะเหงาเมื่อไรจะคอยซับน้ำตา
วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉัน วันที่มองไม่เจอใครเธอยังเจอฉัน วันที่โลกดูที่ร้ายจะมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้
ไม่ต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกล ถ้าเธออยากรักวันใดก็ยินดี
ไม่ต้องเรียกว่าคนสำคัญหรอก แค่เพียงเธอต้องคิดถึงฉันก่อน คิดถึงฉันเบาๆก็พอจะไม่ยอมให้เธอต้องรอให้เป็นรอยยิ้มของเธอก็พอ วันที่ฟ้าไม่มีดาวเธอยังมีฉัน วันที่มองไม่เจอใครเธอยังเจอฉัน วันที่โลกดูที่ร้ายจะมีฉันที่ยังจับมือเธอไว้
ไม่ต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ที่ไม่เคยไกล ถ้าเธออยากรักวันใดก็ยินดี
ฟังกันยาวๆเลยนะครับเพลงนี้ว่าจะเปิดให้จบนะครับท่านผู้ฟัง กับหมอคอมจัดให้เพลงนี้เพราะมากเลยครับ
ทำไมต้องให้อะไรฉัน เพราะฉันไม่เคยต้องการแค่ให้ฉัน อยู่ข้างเธอเรื่อยไป แค่เธอยิ้มก็เป็นรางวัลให้ฉันได้สุขหัวใจ จะอยู่ตรงนี้ ถ้าเธออยากรักวันใด ก็ยินดี
แหม ขอบคุณมากๆเลยกับบทเพลงดีๆนะครับผม
Speech mode talk กับวงเล็บเปิด286วงเล็บปิด
มีอีกหลายท่านไหมครับวันนี้เราอยู่กันยาวๆเลยเนาะปกติเราหมอคอมจัดให้กับดีเจหมอคอมเราจะมาไม่นานเนาะ
Clickable ว่านาผู้ไดเดอะคิงโคเวอร์เวอร์ชันโดย Passion Record กับ
อันนี้ก็เนี่ยเป็นอีกบทเพลงเลยคือเมื่อกี้เราเหมือนเล่นเพลงแบบสุ่มเลยอ่ะคือในช่องเขามีเพลงให้เราฟังเยอะมากเลยทำมา 3-4 ปีแล้วอะครับเลยจะมีหลายบทเพลงอาจจะหลายๆเดือนมาเพลงนึงแต่มาแล้วก็เพราะทุกบทเพลงกันเลยนะครับที่ cover กันมา
Clickable ดอมฟแลปอทินากร cover เวอร์แวปพิงทูท็อปเนวิเกชั่นแลนด์มาร์ค Clickable กัน
จริงๆมีอีกหลายท่านเลยนะครับที่เข้ามาในตรงนี้แต่ว่าเนื่องด้วยเวลาของผมเองก็ต้องไปทำสื่อ IT ด้วยเนาะก็เลยเดี๋ยวขออนุญาตที่จะนี่
สตาร์ไตสตาร์แบง
ผม
แบงการละครั้งหนึ่ง แบงการละ HTTP
ผมชอบเพลงการละครั้งหนึ่งที่
H HTTP Copy
น้องน่าจะเป็นคุณฟ้าร้องไว้ตอนต้นนะครับผมที่ช่วงต้นเนี่ยผมชอบ
วงเล็บเปิดสอง
ลักษณะการร้องน้องพอดีอาจจะ เพลงเยอะจริงๆเราต้องกดปุ่มถัดไปถัดไปเพื่อไปหน้าถัดไปนะครับแต่ขออนุญาต
อยู่การค้นหาล่า
เปิดเพลงนี้ให้ทุกคนได้ฟังนะครับ
อยู่ทัด HTTP
ไปฟังเพลงนี้เพื่อเราจะได้ฟินไปด้วยกันละกันนะ
Speech mode on demand
ผมจะเปิดเลยนะครับไปเลย
คลิก
กาลครั้งหนึ่งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอมอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ บทหนึ่งบทเล่าขานตำนานมา ปากต่อปากก็ว่าฉันกลิ่นตรา ไม่ได้ที่สิ่งสันเสสมายา ถ้อยคำว่ารักไม่ใช่แค่วาจา ไม่ได้หมดสาวาจาที่มันว่าใจว่ารักออกไปคำสัญญาที่เอ่ยออกมานั้นแล่นจากใจเพียงพริบตาที่ขาดนำว่าจะอยู่หนใดจะกว่าและฟ้าหรืออยู่แห่งใดข้าจะตามหาไม่ไหวอย่างไร จากคำลือเล่าข่าวมาจากโบราณโบราณเที่ยวสองได้ผูกพันกระทั่งกลายเป็นตำนาน กลายเป็นตำนาน แม้ฝุ่นหรือเจ้าทะเลจะร่วงโรยทับถมใส่ ผ่านใจลมโชกโชนและฝนโปรยทุกครั้งไป แต่จะเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันได้เขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย เอาละครั้งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ขอแค่เพียงเจ้านั้น คนอื่นไม่สำคัญหรอกไม่เราใจ หรือขอให้เป็นตัวฉันเองที่ได้เป็นคนที่บรรเลงให้เธอนั้นได้ ฟัง ข้าขอภาวนาให้ดาวบนฟ้าจงได้รับฝัน ให้ข้าได้เห็นรอยยิ้มเพื่อนหน้าเจ้าในทุกวัน ให้ข้าได้อยู่เคียงข้างกายเมื่อเจ็บเมื่อไข้ ให้เราทั้งสองอย่าได้มีใครมาพรากเลือนแม้ฝุ่นหรือเจ้าทะเลจะร่วงโรยทับถมใส่ ห่างสายลมโชกโชนและฝนโปรยทุกครั้งไป แต่จะเชื่อหรือไม่ว่าหน้ากระดาษที่เธอและฉันได้เขียนเอาไว้ ไม่แปลเปลี่ยนเลย เอาละครั้งหนังสือเล่มหนึ่งมีชื่อว่าฉัน บทหนึ่งบทในนั้นมีผู้ประพันธ์คือฉันและเธอ เนื้อความข้างในได้กล่าวว่าข้าพเจ้าจะรักเสมอ มอบความรักแด่เธอผู้เป็นหนึ่งเดียวที่ฉันต้องการ ไม่ให้เจ้า
โอ้ เพลงก็จบไปแล้วเหรือนี่ครับผมฟังเพลินจนผมหลับไม่ได้หลับ เพลินจน ฟินมากเลยครับเพื่อนๆครับผมตั้งแต่เพลงติดฝนเพลงแรกแล้วนะครับผมที่ได้ฟัง ก็เท่าที่ผมไปไล่ฟังจากในช่อง Passion Record มีเพื่อนๆหลายๆคนน้องๆหลายๆคนนะครับได้มาร่วมกัน ส่งเสียงส่งความสุขกันในช่องนี้นะครับก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับเข้า YouTube แล้วก็สามารถที่จะกดติดตามช่อง141ไม่ใช่ครับ1414 Plus เนี่ยฝากติดตามแน่นอนครับแต่ฝากไว้กับด้วยกับช่อง Passion Record นะครับ Passion เว้นวรรค Record RECORD ลองพิมพ์ชื่อเพลงไปสักเพลงหนึ่งก็ได้ครับติดฝนหรือการละครั้งหนึ่งอย่างเพลงนี้นะครับก็น้องๆครับ cover กันไว้ได้ไพเราะมากเลยผมเองก็ มา ส่งความสุขผ่านรายการหมอคอมจัดให้อีกหนึ่ง Mood and Tone นะครับนอกจากเรื่อง IT แล้วเรามีเผือกมันแห้วแล้วก็มีหมอคอมจัดให้ในช่วงนี้กลางปี 2567 โอ้
If C C O N 0 minutes.
บ่าย 2แล้วแต่เวลาของเรา ก็ หมดลงแล้วเช่นกันครับใช่เหรอ อ่ะโอเคหมอคอมจัดให้กับดีเจหมอคอมต้องขอขอบคุณนะครับ คุณวรเชษฐ์คนงามนะครับที่ได้สื่อสารกันแล้วก็ได้ขออนุญาตมากับเพลงติดฝนรวมถึงทางช่อง The Passion Record นะครับโดยคุณคิมนะครับที่ อนุญาตให้ทางเรา 1414 Plus มาเผยแพร่กับรายการหมอคอมจัดให้ฝากไว้ด้วยครับกับช่องที่มีเพลงน่าฟังอยากฟังเต็มๆกับทุกๆบทเพลงมีหลายสิบเพลงเลยนะครับติดตามรับฟังกันได้ใน YouTube Channel Passion Record วันนี้ดีเจหมอคอมกับหมอคอมจัดให้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ สวัสดีครับ